แกงจืดลูกชิ้นเห็ดค่ะ เนี่ยค่ะ เครื่องปรุงก็มีมีมีเห็ด มีแครอท แล้วก็มีหมูสับนะคะ แล้วก็มีผักชี อันนี้เราจะทำแครอทให้เป็นดอกไม้อะค่ะ ก็จะกรีดร่องประมาณ สามสี่ ร่องค่ะ แล้วก็หั่นทางขวาง เขาก็จะกลายเป็นดอกไม้ เราจะทำให้น้ำซุปเขาหวานโดยการใส่แครอทเนี่ยค่ะ อันนี้ก็เราจะใช้ผักชีแล้วก็รากผักชี จริงๆแล้วน้ำซุปของเราก็มีผักชีแล้วนะคะ แต่ว่าเราใช้ต้นผักชีเราเลยเอารากมันใส่ในหม้อน้ำซุปด้วยเลย อันนี้ก็จะเป็นเห็ดค่ะ เราจะแบ่งแค่ครึ่งช่อนะคะ เอาไปล้าง แล้วก็เอามาหั่นชิ้นชิ้นใหญ่หน่อยอะค่ะ เพื่อที่จะแบบว่าง่ายต่อการที่เขาจะไปเกาะกับหมูค่ะ เสร็จเรียบร้อยเนี่ย เราจะมาหั่นผักชีค่ะ หั่นฝอยๆเลยนะคะ เราจะใส่เข้าไปในในลูกชิ้นค่ะ เนี่ยใส่เข้าไปอย่างนี้เลย แล้วก็ใส่หมูค่ะ เวลาใส่หมูนี่เราก็กะเลยนะคะว่าหมูต้องเยอะหน่อยเพื่อที่เขาจะได้ติดกับเห็ดได้อะค่ะ ก็จะมาปรุงด้วยน้ำมันหอย แล้วก็ซีอิ๊วขาวค่ะ เสร็จเรียบร้อยเนี่ยเราจะเคล้าสองสามอย่างนี้ให้เข้ากัน คือจะพยายามที่จะแบบว่าให้เห็ดกับหมูเขาติดกันให้มากที่สุดค่ะ เวลาเราไปทำเราเอาไปลงหม้อเขาจะได้ไม่แตกค่ะ แต่หลังจากที่ผสมด้วยช้อนเสร็จแล้วเราก็จะมาทำเป็นก้อนลูกชิ้นแล้วนะคะ ผสมให้เขาแบบเข้ากันดีๆ แล้วเขาไม่แตกนะคะ ระหว่างนั้นเราก็จะเอาแครอทกับผักชีลงไปในหม้อน้ำซุปเราที่ตั้งไว้อะค่ะ เพราะว่าอันเนี้ยเขาจะแครอทเราจะตุ๋นแครอทให้หวานก่อน แล้วเราก็จะเติมซีอิ๊วขาวไปนิดนึงนะคะ ในหม้อน้ำซุป เสร็จแล้วเนี่ยเราจะมาทำลูกชิ้นค่ะ เนี่ยค่ะ เขาก็จะติดเป็นก้อนง่ายอยู่นะคะ ก็ไม่ไม่ไม่แตกค่ะ อาจจะเป็นที่เราใส่หมูเยอะมากกว่าเห็ดก็ได้ค่ะ เนี่ยค่ะ ลูกชิ้นเราก็จะทำก้อนใหญ่หน่อยนะคะ เพราะว่าอพอไปต้มรวมกันกับแครอทแล้วเนี่ย การสุกของเขาจะพอๆกัน เพราะว่าแคแครอทเนี่ยจะต้องต้มนานนิดนึงนะคะ เนี่ยค่ะ หลังจากหม้อเดือดแล้วเราจะลดไฟลงนะคะ เพื่อที่จะเอาลูกชิ้นใส่เข้าไปน้ำซุปเดือดประมาณนี้ลูกชิ้นไม่แตกนะคะ เพราะว่าหลังจากที่เราทำเสร็จแล้วเนี่ย ลูกชิ้นไม่แตกเลย ก็ยังคงสภาพเป็นก้อนๆอยู่ แล้วข้างในก็สุกด้วยนะคะ เราก็จะตุ๋นแบบนี้ไปจนกระทั่งหมูสุกกับแครอทนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วก่อนที่เราจะยกลง เราจะโรยเข้าด้วยผักชีค่ะ ซึ่งถ้าโรยผักชีช่วงนี้เขาจะหอมมากเลยนะคะไอ้แกงจืดเนี่ยค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วก็ตักเสิร์ฟค่ะ นี่ไหมคะ แครอทที่เราทำเป็นรูปดอกไม้ก็จะแบบน่ารักดีค่ะ เติมน้ำเยอะๆเลย เพราะว่าแกงจืดเนี่ย เด็กต้องการการซดน้ำค่ะ เรามาดูหน้าตากันนะคะ นี่ไง